มีความรู้สึกหนึ่งที่คุณแอบรู้สึกมานาน แต่ไม่เคยอธิบายได้ มันเป็นความรู้สึกไม่สบายใจลึกๆ อยู่ในใจ เป็นปมที่แก้ไม่ตก เป็นความเหนื่อยล้าที่อธิบายไม่ได้ ไม่ได้มาจากร่างกาย แต่อยู่ลึกเข้าไปในจิตวิญญาณ และไม่ นั่นไม่ใช่ความเครียด ไม่ใช่ความวิตกกังวล มันเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง เป็นความรู้สึกที่คุกรุ่นและทรมาน ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังกัดกินคุณจากข้างใน นั่นเป็นผลมาจากการที่คุณปล่อยให้หลายสิ่งหลายอย่าง เกินการควบคุม ของการยอมก้มหัวกับสิ่งที่ไม่สมควร มากครั้ง จนคุณจำไม่ได้แล้วว่าการยืนตัวตรงผงาดศีรษะขึ้นนั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือคุณได้โน้มน้าวตัวเองว่านั่นเป็นเรื่องปกติ คุณถูกสอนให้กล้ำกลืนทุกความรู้สึก ให้อดทน ไม่สร้างเรื่องราว ให้ทนทุกข์กับสิ่งที่ไม่สมควรอย่างเงียบๆ คุณถูกบอกว่า ถ้าคุณดีเสมอ ถ้าคุณอดทน ถ้าคุณเข้าใจผู้อื่น ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง แต่นั่นคือคำโกหก สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ คุณได้กลายเป็นฟองน้ำทางอารมณ์ ดูดซับทุกสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถเผชิญหน้าได้ แล้วค่อยๆ ให้สิ่งเหล่านั้นบั่นทอนความนับถือตนเอง และคุณค่าของคุณไป คุณคุ้นเคยกับการอดทน จนไม่ตระหนักว่ามีขอบเขตที่คุณไม่ควรข้ามไป เมื่อมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เมื่อมีบางอย่างทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ คุณไม่สามารถแยกแยะได้ว่า นั่นเป็นการตอบสนองที่สมเหตุสมผลหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่คุณกำลังอ่อนไหวเกินไป แต่จริงๆ แล้วนั่นไม่ใช่ความอ่อนไหวที่เกินเหตุ นั่นคือสัญชาตญาณของคุณ คือจิตใจของคุณที่กำลังกรีดร้องขอความช่วยเหลือ เรียกร้องให้คุณหยุดและทบทวนทุกสิ่งรอบตัว คาร์ล ยุง นักจิตวิทยาชื่อดัง ได้ตระหนักถึงสิ่งนี้มานานแล้ว เขาอุทิศทั้งชีวิตเพื่อค้นหาและเจาะลึกถึงแก่นแท้ของจิตใจมนุษย์ และสิ่งที่เขาค้นพบนั้นน่ากลัวอย่างยิ่ง ความทุกข์ส่วนใหญ่ที่เราต้องทนไม่ได้ มาจากบาดแผลร้ายแรง หรือความสะเทือนใจครั้งใหญ่ แต่มาจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามองข้ามในชีวิตประจำวัน มันคือยาพิษที่มองไม่เห็น ท่าทีที่ดูเหมือนไม่มีพิษอีภัยที่เราเพิกเฉย คือทัศนคติที่ไม่เหมาะสมที่เรายอมรับ และคือขอบเขตที่เราไม่ปกป้อง สิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อยเหล่านี้ หากไม่ได้รับการยอมรับ และเผชิญหน้าอย่างทันท่วงที จะค่อยๆ ทำลายคุณจากภายใน โดยที่คุณไม่รู้ตัว ยุงเข้าใจว่าสิ่งที่คุณไม่เผชิญหน้าจะยังคงอยู่ภายใน และสิ่งที่ถูกฝังไว้นั้น จะค่อยๆ ทำลายคุณจากภายใน ไม่มีอะไรอันตรายไปกว่าการกล้ำกลืน ความรู้สึก ความจริงที่คุณไม่กล้าเผชิญ วิดีโอนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อปลอบใจ ไม่ได้สร้างขึ้นให้คุณรู้สึกดีหรือสบายใจ จุดประสงค์ที่แท้จริงของมัน คือเพื่อปลุกคุณให้คุณมองเห็นอย่างชัดเจน ถึงเจ็ดพฤติกรรมที่ยุงชี้ว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ไม่ใช่เพราะมันผิดศีลธรรม แต่เพราะมันคุกคามตัวตน ความสมบูรณ์ และสุขภาพจิตของคุณโดยตรง พฤติกรรมเหล่านี้เปรียบเสมือนปลวกที่กัดกินจากภายใน ทำงานอย่างเงียบๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณมองกระจกแล้วจำตัวเองไม่ได้ แต่ฉันอยากจะเตือนคุณว่า พฤติกรรมเหล่านี้ไม่มีป้ายบอก มันไม่ตะโกน ไม่ปรากฏตัวเหมือนสัตว์ประหลาด มันปลอมตัวมาอย่างแนบเนียนในรูปแบบของความรัก มิตรภาพ ความห่วงใย และแม้กระทั่งอารมณ์ขัน หากคุณไม่ใส่ใจ คุณจะยอมรับมันได้อย่างง่ายดาย และเมื่อคุณยอมรับมันครั้งแรก มันก็จะกลับมาอีกเรื่อยๆ ทุกครั้ง มันจะฆ่าส่วนหนึ่งในตัวคุณไป โดยที่คุณไม่รู้ตัว นั่นคือเหตุผลที่คุณมาอยู่ที่นี่ ไม่ใช่เพราะความอยากรู้ ไม่ใช่เพื่อความบันเทิง แต่เพราะมีบางสิ่งในตัวคุณ รู้ว่าถึงเวลาที่ต้องหยุดแล้ว คุณไม่สามารถทนต่อไปได้อีกแล้ว คุณต้องตั้งชื่อกับสิ่งที่อยู่ในใจคุณ คุณต้องหยุดปล่อยให้พฤติกรรมเหล่านั้นดำเนินต่อไป และที่สำคัญนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคนรอบข้างคุณเท่านั้น สิ่งนี้ยังเกี่ยวข้องกับตัวคุณเองด้วย เพราะบางพฤติกรรมเหล่านี้คุณก็ทำมันเช่นกัน และนั่นคือเหตุผลที่มันทำให้คุณเจ็บปวดมาก เพราะคุณไม่ใช่แค่เหยื่อ แต่บางครั้งคุณก็เป็นผู้กระทำซ้ำ ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดี แต่เพราะไม่มีใครสอนให้คุณรู้จักมัน ไม่มีใครบอกคุณว่าพฤติกรรมเหล่านี้ก็เป็นความรุนแรงรูปแบบหนึ่ง ไม่มีใครบอกคุณว่ามันกำลังค่อยๆทำให้คุณห่างเหินจากตัวเอง ปล้นชิงอิสรภาพและอำนาจของคุณไป วันนี้คุณจะตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ทีละพฤติกรรม คุณจะค้นพบสิ่งที่ยุงพยายามเตือนเรามานานแล้ว และเมื่อคุณดูวิดีโอนี้จบ คุณจะไม่มองคนรอบข้าง และตัวคุณเองเหมือนเดิมอีกต่อไป และฉันรู้ว่ามันจะทำให้คุณเจ็บปวด แต่ความเจ็บปวดนั้นคือการปลดปล่อย คุณพร้อมหรือยัง เพราะเมื่อคุณเริ่มแล้วจะไม่มีทางหันกลับ บางสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อย จะกลายเป็นอันตรายจนไม่สามารถแก้ไขได้ บางครั้งมันเริ่มต้นด้วยท่าทีที่ไม่ได้ตั้งใจ คำพูดคลุมเครือ คำแนะนำที่ไม่ต้องการ บางสิ่งที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัย แต่ถ้าคุณปล่อยให้มันดำเนินต่อไป ถ้าคุณยอมให้มันเกิดขึ้นซ้ำๆ มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ ถึงตอนนั้นคุณจะไม่ใช่ตัวของตัวเองอีกต่อไป คุณจะกลายเป็นเงาที่คนอื่นสร้างขึ้นอย่างเงียบๆ ในขณะที่คุณคิดว่าคุณกำลังตัดสินใจด้วยตัวเอง
คาร์ล ยุงได้เตือนเราถึงศัตรูเงียบ การควบคุมอารมณ์อย่างแนบเนียน มันไม่ได้มาพร้อมกับเสียงกรีดร้อง ไม่ได้มาพร้อมกับโซ่ตรวน แต่มาอย่างนุ่มนวลด้วยคำพูดที่ปลอมตัวเป็นความรัก ความห่วงใย ฉันพูดสิ่งนี้เพื่อประโยชน์ของคุณ ถ้าคุณรักฉันจริง ๆ คุณจะทำแบบนั้น ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงส่งผลกระทบกับคุณขนาดนั้น แล้วคุณก็เริ่มสงสัยในตัวเอง เริ่มจากสงสัยสถานการณ์ แล้วก็สงสัยการรับรู้ของตัวเอง และสุดท้ายก็สงสัยในตัวเอง ผู้ที่บงการทางจิตวิทยาไม่จำเป็นต้องบังคับ พวกเขาแค่ต้องการให้คุณเริ่มสงสัยในตัวเอง
นี่ไม่ใช่ความรัก นี่ไม่ใช่มิตรภาพ มันคือการควบคุมภายใต้หน้ากากของความรู้สึก และสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด คือสิ่งนี้มักจะมาจากคนที่คุณรัก และนั่นทำให้มันเป็นพิษมากขึ้น เพราะคุณสับสนระหว่างความภักดีกับการยอมจำนน ยุงได้อธิบายเรื่องนี้อย่างเย็นชาและตรงไปตรงมา ผู้คนจะทำทุกอย่างที่จำเป็น แม้จะดูไร้สาระเพียงใด เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับตัวเอง แล้วคุณจะหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ได้อย่างไร วิธีที่ดีที่สุดคือการสร้างจิตวิญญาณของคุณขึ้นมาใหม่ สร้างตัวตนที่มั่นคง เพื่อไม่ให้ยอมจำนนต่อการโจมตีที่แนบเนียนจากภายนอก การควบคุมอารมณ์คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงความเงียบของคุณ หล่อเลี้ยงความเชื่อผิดๆที่คุณรับมานาน รวมถึงความกลัวที่จะสูญเสียผู้อื่นไป แต่สิ่งที่คุณกำลังสูญเสียไปจริง ๆ คือตัวคุณเอง เมื่อคนเหล่านี้ทำให้คุณเชื่องได้มากพอ เมื่อพวกเขารู้ว่าคุณจะไม่ต่อต้าน เมื่อพวกเขาตระหนักว่าการต่อต้านของคุณอ่อนแอเกินไป พวกเขาก็จะข้ามเส้นแบ่งอื่น
ก้าวเข้าสู่ดินแดนที่อันตรายยิ่งขึ้น ไม่เพียงแค่หยุดอยู่ที่การหล่อหลอมจิตใจคุณ พวกเขาเริ่มหาวิธีบิดเบือนภาพลักษณ์ของคุณในสายตาคนอื่น และสิ่งที่พวกเขาทำคือการกระทำที่ขี้ขลาดที่สุด พวกเขาใช้เสียงหัวเราะ เพราะเมื่อการควบคุมผ่านคำพูด และการกระทำที่แนบเนียนไม่เพียงพออีกต่อไป พวกเขาจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง และนั่นคือตอนที่การดูถูก เหยียดหยาม กลายเป็นเรื่องที่เปิดเผยและเจ็บปวดยิ่งขึ้น แต่กลับถูกปลอมแปลงในรูปแบบของอารมณ์ขัน ไม่ใช่คำดูถูกตรงๆ แต่เป็นความคิดเห็นที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยที่ถูกปล่อยออกมาในอากาศ
การเยาะเย้ยเบาๆ พร้อมรอยยิ้ม แต่บาดลึกเหมือนใบมีด คนรอบข้างจะหัวเราะเยาะคุณ คุณรู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็บังคับตัวเองให้หัวเราะตาม เพราะคุณรู้ว่าถ้าไม่ทำ คุณจะถูกวิจารณ์ว่าเป็นคนเรื่องมาก เป็นคนเข้ากับคนอื่นไม่ได้ เป็นคนไม่มีอารมณ์ขัน
กับดักถูกวางไว้แล้ว และคุณคือเหยื่อ ถ้าคุณรู้สึกไม่พอใจ ปัญหาก็อยู่ที่คุณ ถ้าคุณเงียบ คุณก็ได้ยอมให้มันดำเนินต่อไป และในขณะเดียวกัน ทุกๆเรื่องตลกคือการแทงซ้ำเข้าไปในความภาคภูมิใจในตนเองของคุณทำให้คุณค่อยๆสูญเสียความรู้สึกเคารพตนเอง และการควบคุมตนเอง
ยุงตระหนักว่าจิตไร้สำนึกไม่สามารถแยกแยะระหว่างเกมกับความจริงได้ สิ่งที่ถูกย้ำซ้ำๆ แม้จะดูเหมือนไม่มีพิษมีภัย ก็จะค่อยๆ ฝังลึกลงในจิตใจของคุณ และสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรนั่นแหละ ที่ทำลายคุณจากภายใน นั่นคือเหตุผลที่การเยาะเย้ย แม้จะดูเหมือนเป็นเรื่องตลกที่ไม่มีพิษมีภัย กลับเป็นรูปแบบหนึ่งของความรุนแรงที่ละเอียดอ่อน เป็นวิธีทำให้คุณอ่อนแอลง ลดคุณค่าของคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอที่สุดในกลุ่ม
สิ่งที่มืดมนที่สุดคือคนที่ใช้การเยาะเย้ยอย่างแนบเนียนนี้ มักจะเป็นคนที่ขาดความมั่นใจมากที่สุด พวกเขาใช้เสียงหัวเราะเป็นอาวุธ เพราะพวกเขากลัวที่จะเผชิญกับความว่างเปล่าในตัวเอง พวกเขาโจมตีผู้อื่น ไม่ใช่เพราะพวกเขาแข็งแกร่ง แต่เพราะความมืดในจิตวิญญาณของพวกเขากระซิบว่าพวกเขาเป็นผู้ด้อยกว่า และเมื่อทำร้ายผู้อื่นเท่านั้น พวกเขาจึงจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเป้าหมายของสัตว์ประหลาดเหล่านี้ คุณไม่ได้มาในโลกนี้เพื่อเป็นที่ระบายอารมณ์เชิงลบที่คนอื่นไม่รู้วิธีจัดการ
หากคุณอนุญาตให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น หากคุณมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ โดยไม่ได้ตั้งใจ คุณจะเปิดประตูสู่สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่า บางสิ่งที่ไม่ใช่แค่คำเยาะเย้ย แต่เป็นการโจมตีที่ลึกซึ้งต่อจิตใจและจิตวิญญาณของคุณ เพราะเมื่อใครบางคนรู้สึกว่าสามารถหัวเราะเยาะคุณได้ โดยไม่ต้องรับผลใดๆ สิ่งต่อไปที่พวกเขาจะทำจะไม่หยุดอยู่แค่นั้น พวกเขาจะไปไกลกว่านั้น กระทำอย่างแนบเนียนยิ่งขึ้น ใช้กลอุบายทางจิตวิทยาเพื่อกัดกร่อนคุณจากภายใน โดยที่คุณไม่รู้ตัว พวกเขาจะเลื่อนวานความสงสัยเกี่ยวกับการรับรู้ของคุณเอง
ทำให้คุณสงสัยว่าคุณกำลังมองเห็นสิ่งต่างๆ ถูกต้องหรือไม่ และนี่คือตอนที่คุณเข้าสู่ดินแดนอันมืดมิดของ gaslighting
นี่คือช่วงเวลาที่ใครบางคนจะปฏิเสธสิ่งที่พวกเขาพูดไปแล้ว พวกเขาจะกล่าวหาคุณว่าทั้งหมดเป็นเพียงจินตนาการของคุณ พวกเขาจะลดทอนความรู้สึกของคุณ บอกว่าสิ่งนั้นไม่เคยเกิดขึ้น ว่าคุณกำลังพูดเกินจริง ว่าคุณสร้างเรื่องดราม่าจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อยู่เสมอ สิ่งที่เลวร้ายที่สุดของ gaslighting ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาพูดกับคุณ แต่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นภายในตัวคุณ เพราะจิตใจของคุณเพื่อที่จะอยู่รอดจะค่อยๆ ปรับตัวเข้ากับคำโกหกของพวกเขา ยุงเรียกสิ่งนี้ว่าการทรยศภายใน
นั่นคือช่วงเวลาที่คุณเริ่มไม่เชื่อใจตัวเองอีกต่อไป เมื่อคุณสงสัยในสิ่งที่คุณรู้สึก สิ่งที่คุณจำได้ สิ่งที่คุณรับรู้ได้โดยสัญชาตญาณ คุณกลายเป็นคนหลงทาง สับสนเกี่ยวกับตัวเองและโลกรอบตัว คุณกลายเป็นนักโทษในจิตใจของตัวเอง แต่กลับไม่รู้ว่าตัวเองกำลังถูกควบคุม Gaslighting เป็นสงครามเงียบ ไม่มีเสียงกรีดร้อง ไม่มีหมัดหรือการโจมตีที่รุนแรง มีเพียงหมอกหนาที่ค่อยๆ ปกคลุมในตัวคุณ ทำให้คุณไม่สามารถแยกแยะได้ว่า อะไรคือความจริง อะไรคือสิ่งที่คุณได้ และกำลังอนุญาตให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ
และสิ่งนี้น่าขนลุกจริง ๆ เพราะเมื่อพวกเขาได้ติดตั้งความสับสนในจิตใจของคุณแล้ว เมื่อคุณไม่รู้อีกต่อไปว่าอะไรคือความจริง พวกเขาจะก้าวไปสู่ขั้นตอนที่แยบยลยิ่งกว่านั้น พวกเขาเริ่มใช้ประโยชน์จากความเปราะบางของคุณเอง ใช้มันเพื่อต่อต้านคุณ นั่นคือพฤติกรรมที่ สี่ การปฏิเสธอารมณ์อย่างเป็นระบบ คุณแบ่งปันสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดกับพวกเขา และพวกเขาก็แค่เพิกเฉยหรือเยาะเย้ยความรู้สึกของคุณ คุณอธิบายความรู้สึกของคุณ แต่พวกเขากลับดูแคลนมัน คุณเอาแต่พูดเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก คุณแค่กำลังทำให้ทุกอย่างซับซ้อนขึ้นเท่านั้นเอง ทุกครั้งที่ใครบางคนทำร้ายโลกภายในของคุณ สิ่งที่พวกเขาพูดจริง ๆ ไม่ว่าจะโดยไม่รู้ตัวหรือตั้งใจ คือความรู้สึกของคุณน่ารำคาญ น่าอึดอัด เป็นส่วนเกิน พวกเขากำลังบอกคุณว่า คุณควรจะรู้สึกน้อยลง เงียบลง อย่าสร้างความรำคาญให้คนอื่นอีก แล้วคุณก็เรียนรู้ที่จะกล้ำกลืนทุกอย่างไว้ข้างใน ไม่แสดงออก ไม่ให้สิทธิ์ตัวเองในการรบกวนผู้อื่น คุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ถูกตัดทอนของตัวเอง เป็นคนที่ใช้ชีวิตเพียงเพื่อไม่ให้ใครรู้สึกอึดอัด เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายในชีวิตของคนอื่น ฟังดูคุ้นๆไหม ยุงได้เตือนว่า เมื่อเราเก็บกดอารมณ์ของเรา มันจะไม่หายไป มันจะเน่าเปื่อยจากภายใน แล้วจะแสดงออกมาในรูปแบบอื่น เช่น ความวิตกกังวล การนอนไม่หลับ ความโกรธที่คลุมเครือไม่ได้ หรือความเศร้าโศกที่คลุมเครือไร้ชื่อ อารมณ์ไม่หายไป มันแค่เปลี่ยนเป็นสิ่งที่เลวร้ายกว่า ที่คุณไม่สามารถคุมเครือได้
เมื่ออารมณ์ที่ถูกเก็บกดและถูกบงการ ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความเจ็บปวด มันไม่เพียงแต่ดึงคุณออกจากตัวตนที่คุณเคยเป็น แต่ยังทำให้คุณค่อยๆ สูญเสียตัวเองไป อย่างไรก็ตาม กระบวนการนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่อารมณ์ เพราะเมื่อคุณถูกบงการ เยาะเย้ย สับสน และปฏิเสธแล้ว มัดที่เจ็บปวดที่สุดก็จะมาถึง นั่นคือการดูหมิ่นอย่างเงียบงัน วิธีการโจมตีที่เย็นชา คำนวณมาอย่างดี ไม่ใช่ผ่านคำพูดหรือการกระทำ แต่ผ่านท่าทีที่มองไม่เห็น แต่ตรงพลัง สายตาที่เย็นชา การหายไปอย่างจงใจ การขาดการตอบสนองต่อการมีอยู่ของคุณ พวกเขาไม่ตะคอกคุณ พวกเขาไม่ดูถูกคุณอย่างเปิดเผย พวกเขาเพียงแค่ลบคุณออกจากโลกของพวกเขา ราวกับว่าคุณไม่มีตัวตนในใจของพวกเขาอีกต่อไป และคุณก็ยังคงอยู่ที่นั่น มีตัวตนแต่เหมือนไม่มีตัวตน กรีดร้องอยู่ข้างในแต่ไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ ทุกนาทีที่ผ่านไปโดยไม่มีคำพูดใด ๆ จากพวกเขา คือบาดแผลอีกแผลหนึ่งในความต้องการลึกๆของคุณในการเชื่อมต่อ นี่คือเหตุผลที่ทำให้หลายคนล้มลง การดูหมิ่นนี้ไม่ต้องการคำอธิบาย มันไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลหรือข้อแก้ตัว มันเพียงแค่ดึงคุณลง ทำให้คุณรู้สึกไร้ตัวตน ไม่สำคัญ ราวกับว่าการมีอยู่ของคุณจะมีค่าก็ต่อเมื่อมีการตอบสนองจากผู้อื่น การตอบสนองที่คุณรู้ว่าจะไม่มีวันมาถึง หากคุณมาถึงจุดนี้ หากคุณอดทนต่อความเจ็บปวดทั้งหมดนี้ โดยไม่ระเบิดออกมา คุณก็ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป คุณไม่เชื่อใจตัวเอง ไม่สื่อสาร ไม่รู้สึกถึงสิ่งต่างๆ เหมือนเดิมอีกต่อไป ความรู้สึกของคุณกลายเป็นสิ่งที่คลุมเครือและไม่ชัดเจน คุณเห็นไหมว่าสิ่งนี้กำลังจะไปทางไหน ยุงได้เตือนว่าสิ่งที่คุณปฏิเสธจะค่อยๆพิชิตคุณ และสิ่งที่คุณยอมรับจะเปลี่ยนแปลงคุณไปตลอดกาล ทุกสิ่งที่คุณอดทน ทุกสิ่งที่คุณอนุญาตให้เข้ามาในชีวิตของคุณ คือสิ่งที่กำลังพิชิตคุณกำลังเปลี่ยนคุณให้เป็นเวอร์ชั่นที่อ่อนแอและเลือนลางของตัวเอง แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงแค่นั้น ยังมีอีกสองพฤติกรรม สองพฤติกรรมที่อันตราย และแยบยลสุดทิศพฤติกรรม ที่หากคุณไม่ตระหนักได้ทันท่วงที ไม่เพียงแต่จะทำลายคุณ แต่ยังจะทำให้คุณกลายเป็นส่วนหนึ่งในเกมของพวกเขา คุณต้องการไปต่อหรือไม่ เพราะสิ่งที่ตามมานั้นมืดมนกว่ามาก จนถึงตอนนี้เราได้พูดถึงสิ่งที่พวกเขาทำกับคุณ วิธีที่พวกเขาปั้น บิดเบือน และบงการการรับรู้ของคุณ แต่สิ่งที่ตามมาไม่ใช่แค่การโจมตีคุณเท่านั้น มันคือการวางยาพิษที่ลึกซึ้ง และถ้าคุณไม่ตรวจพบได้ทันท่วงที มันจะซึมเข้าไปในมือของคุณ ในทุกการตัดสินใจที่คุณทำและในวิธีที่คุณมองโลกภายนอก พฤติกรรมต่อไปไม่เพียงแต่ทำร้ายคุณ แต่ยังเปลี่ยนแปลงคุณ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งในวิธีที่คุณมองตัวเองและโลก นั่นคือการทำให้การเสียสละเป็นเรื่องปกติเหมือนเป็นคุณธรรม นี่คือพฤติกรรมในห่วงโซ่พฤติกรรมที่ยุงเตือน และอาจเป็นพฤติกรรมที่สังคมชื่นชมมากที่สุด ปลอมตัวได้ดีที่สุด และได้รับการยกย่องมากที่สุด ตั้งแต่เด็กคุณถูกสอนว่าการยอมคือความรัก การให้คนอื่นมากก่อนคือการกระทำที่สูงส่ง และการเสียสละตัวเองคือสัญลักษณ์ของความเป็นผู้ใหญ่ แล้วคุณก็เรียนรู้ที่จะค่อยๆหายไป วางตัวเองไว้ท้ายสุดในชีวิตของตัวเอง เพราะคุณเชื่อว่านั่นเป็นวิธีเดียวที่จะพิสูจน์ความรักและความเป็นผู้ใหญ่ แต่มีความจริงที่เจ็บปวดยิ่งกว่าการปฏิเสธใด ๆ ที่คุณอาจเจอ ไม่ใช่ทุกการเสียสละจะดีต่อสุขภาพ ไม่ใช่ทุกสิ่งที่คุณทำเพื่อความสงบ จะนำมาซึ่งความสงบสุขจริง ๆ บางครั้งสิ่งที่คุณเรียกว่าการเสียสละ เป็นเพียงการยอมจำนน การยอมจำนนต่อความกลัว นั่นคือนิสัยการใช้ชีวิตโดยไม่มีตัวตนอย่างสมบูรณ์ การใช้ชีวิตที่ไม่เป็นไปตามความปรารถนาที่แท้จริงของตัวเอง แต่เพียงเพื่อให้ผู้อื่นพอใจ ยุงเข้าใจสิ่งนี้อย่างถ่องแท้ เขาพูดถึงตัวตนว่าเป็นศูนย์กลางที่แท้จริงของจิตใจ ทุกสิ่งที่ดึงคุณออกจากศูนย์กลางนั้น ทุกสิ่งที่ทำลายแรงกระตุ้นที่แท้จริง ความปรารถนาที่แท้จริง และขอบเขตที่ต้องได้รับการปกป้อง จะทำให้คุณแตกสลาย แบ่งแยกจิตวิญญาณของคุณ คุณจะค่อยๆ กลายเป็นเวอร์ชั่นที่บิดเบี้ยวของตัวเอง เป็นเงาของคนที่คุณเคยเป็น แต่ในขณะที่คุณกำลังสูญเสียตัวเอง โลกรอบข้างกลับปรบมือชื่นชมคุณ เพราะคุณเป็นคนง่ายๆ เพราะคุณไม่สร้างปัญหา เพราะคุณอยู่เคียงข้างทุกคนเสมอ และในระหว่างกระบวนการนั้นไม่มีใครถามคุณว่า เมื่อไหร่จะถึงตาของคุณ เมื่อไหร่คุณจะได้ใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง เมื่อไหร่คุณจะได้เป็นตัวของตัวเองจริง ๆ แทนที่จะเป็นเงาของคนอื่น การเสียสละที่ไม่สิ้นสุดไม่ใช่ความรัก มันเป็นเพียงการยอมทิ้งตัวเอง และส่วนที่เลวร้ายที่สุดคือ เมื่อคุณทำให้การเสียสละนั้นกลายเป็นตัวตนของคุณเอง คุณจะสูญเสียตัวเองไป ไม่เพียงแต่ทางร่างกาย แต่ยังรวมถึงทางจิตวิญญาณด้วย คุณจะกลายเป็นคนว่างเปล่า ไม่ตระหนักถึงคุณค่าที่แท้จริงของตัวเองอีกต่อไป แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อใครบางคนสูญเสียตัวเองไปโดยสิ้นเชิง เมื่อพวกเขาไม่มีเสียง ไม่มีศูนย์กลาง หรือขอบเขตอีกต่อไป นั่นคือตอนที่พฤติกรรมที่ เจ็ด ปรากฏขึ้น พฤติกรรมที่ยุงบรรยายว่าเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อการเป็นส่วนหนึ่ง การยอมรับการดูหมิ่นเป็นราคาที่ต้องจ่ายเพื่อการเป็นส่วนหนึ่ง นี่คือจุดสุดท้าย หลุมที่ลึกที่สุดที่คุณสามารถตกลงไปได้ นั่นคือเมื่อหลังจากผ่านการบงการ การดูถูก ความสับสน การปฏิเสธ ความเงียบ และการยอมทิ้งตัวเองทั้งหมดแล้ว คุณตัดสินใจว่าการเป็นส่วนหนึ่งไม่ว่าจะต้องจ่ายราคาเท่าไหร่ ก็ยังดีกว่าการอยู่คนเดียวกับความจริงของตัวเอง และคุณก็ยอมจำนน คุณยอมรับเศษเสี้ยวของความลับ คุณอดทนต่อการถูกปฏิเสธอย่างเป็นระบบ และคุณหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง ในสิ่งที่หาเหตุผลเข้าข้างไม่ได้ และโศกนาฏกรรมที่สุด คือเมื่อคุณโน้มน้าวตัวเองว่า คุณคือปัญหา ว่าคุณสมควรได้รับการปฏิบัติเช่นนี้ ว่าคุณไม่สามารถคาดหวังอะไรได้มากกว่านี้ ยุงบรรยายสภาวะนี้เป็นว่า ความตายทางจิตใจ การตัดขาดอย่างสิ้นเชิงจากตัวตนของตัวเอง นี่คือความตายที่ไม่มีการฝังศพ คือการหายไปอย่างช้าๆ ของคนที่คุณเคยเป็น คือความเงียบที่คุณยอมรับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แม้ว่าในใจลึกๆ คุณจะรู้ว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณสมควรได้รับ ช่วงเวลาที่คนเราหยุดต่อสู้ หยุดเรียกร้อง หยุดรู้สึก พวกเขาเหลือเพียงการดำรงอยู่เหมือนเงาที่เดินผ่านชีวิตไป พวกเขาค่อยๆ ปรับตัวเข้ากับปฏิบัติที่เลวร้ายที่ต้องทนทุกข์ เพราะพวกเขาเชื่อว่านอกจากนั้นแล้วไม่มีอะไรอีกแล้ว
พวกเขาเชื่อว่าการดูหมิ่นคือราคาที่ต้องจ่ายเพื่อไม่ต้องอยู่คนเดียว ว่าการถูกเพิกเฉยยังดีกว่าการไม่ถูกมองเห็นเลย แต่นั่นไม่เป็นความจริง อย่าหลอกตัวเองอีกต่อไป ฟังให้ดี ไม่มีอะไรคุ้มค่าพอที่จะทำให้คุณทรยศตัวเองทุกวัน ความเหงาเป็นสิ่งที่ยาก ยากมาก แต่การใช้ชีวิตในความมืดที่ห้อมล้อมคุณ ที่ที่คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าอะไรเลย นั่นแหละคือนรกที่แท้จริง คุณไม่ได้มาในโลกนี้เพื่อขอร้องการเป็นส่วนหนึ่ง คุณมาที่นี่เพื่อครอบครองตัวเอง เพื่อยืนหยัดและยึดตำแหน่งของคุณในโลกนี้โดยไม่ต้องขออนุญาตใคร คุณมาเพื่อสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ เพื่อลุกขึ้นยืนหลังจากที่คุณปล่อยให้ตัวเองทนทุกข์มามากเกินไป และถ้าคุณมาถึงตรงนี้ ถ้าคุณรู้สึกถึงทุกคำที่ฉันพูด คุณจะตระหนักว่าแต่ละพฤติกรรมเหล่านี้ได้ทิ้งร่องรอยไว้บนตัวคุณ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด อาจจะไม่ใช่ทุกครั้ง แต่คุณรู้ถึงความรู้สึกของการมองกระจก แล้วจำตัวเองไม่ได้ คุณรู้ถึงความรู้สึกของการเงียบ เพียงเพื่อไม่ให้ทำร้ายใคร เพื่อไม่ให้ทำลายความปรองดองจอมปลอม คุณรู้ถึงความรู้สึกของการเป็นคนเล็กคนน้อย ไร้ความหมาย ในที่ที่ควรจะมีชีวิตชีวาที่สุด แข็งแกร่งที่สุด ตอนนี้คุณเข้าใจแล้ว คุณไม่สามารถพูดได้ว่า คุณไม่รู้อีกต่อไป เจ็ดพฤติกรรม เจ็ดยาพิษ เจ็ดวิธีในการทำลายตัวเอง ด้วยความยินยอมอย่างเงียบๆของตัวเอง ยุงไม่ได้เขียนสิ่งเหล่านี้เป็นแนวทางให้คุณปฏิบัติตาม แต่เขาทิ้งไว้เป็นคำเตือน เป็นเสียงหูดที่ดังมาจากไกลๆในม่านหมอก เตือนให้คุณไม่หลงทางอีกครั้ง แล้วตอนนี้เมื่อคุณรู้แล้ว คุณจะทำอะไร เพราะนี่คือจุดเปลี่ยนที่ไม่มีใครคาดคิด คนส่วนใหญ่แม้จะเข้าใจทุกอย่างดีแล้ว ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย พวกเขาจะกลับไปสู่สภาพแวดล้อมเดิม ดำเนินต่อไปในความสัมพันธ์เก่าๆ ซ้ำรอยรูปแบบการทรยศตัวเอง ทำไม เพราะมันสบายกว่า เพราะการอยู่ในความฝันที่แม้จะเจ็บปวด ก็ยังสบายกว่าการเผชิญกับความว่างเปล่า เมื่อใช้ชีวิตอย่างแท้จริงกับตัวเอง
แต่ถ้าคุณมาถึงตรงนี้ ถ้าคุณได้ฟังทุกคำ ทุกช่วงเวลาแห่งความเงียบ ทุกความมืดในใจ คุณไม่ใช่คนส่วนใหญ่ มีบางอย่างในตัวคุณกำลังเริ่มลุกเป็นไฟใช่ไหม คุณรู้สึกได้ใช่ไหม เปลวไฟเล็กๆนั้นดูเหมือนจะบอกคุณว่าไม่สามารถทนได้อีกต่อไป คุณยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร คุณยังไม่มีคำตอบทั้งหมด แต่คุณรู้แน่ชัดเหมือนสัญชาตญาณในร่างกาย ว่ามีส่วนหนึ่งในตัวคุณกำลังปรารถนาที่จะหลุดพ้น และนั่นคือตอนที่งานที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้น ไม่ใช่เพื่อวิจารณ์ผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อเป็นผู้พิพากษาหรือเหยื่อตลอดชีวิต แต่เพื่อสังเกต เพื่อมองอย่างเย็นชาและซื่อสัตย์กับตัวเองอย่างแท้จริง คุณอดทนต่อสิ่งที่ไม่อาจทนได้ที่ไหน คุณหาเหตุผลเข้าข้างใครบางคนมากเกินไป ส่วนไหนในตัวคุณที่เสียสละยอมทิ้งตัวเอง เพื่อที่จะได้รับการยอมรับในโลกที่ไม่เคยรักคุณจริง ๆ นี่ไม่ใช่วิดีโอช่วยเหลือตัวเอง นี่คือกระจกเงาแห่งความจริง ที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป นี่คือกระจกที่ไม่มีฟิลเตอร์ ไม่มีการปกปิดใด ๆ และถ้าคุณไม่สามารถเผชิญหน้ากับภาพสะท้อนของตัวเองได้ อย่าเพิ่งคิดว่ามันแตก ความจริงคือ คุณยังไม่พร้อมที่จะเห็นว่าตัวเองเป็นใครจริง ๆ ฟังให้ดี ถ้าคุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณตั้งใจที่จะตัดขาดพฤติกรรมที่เป็นพิษที่เกาะติดคุณมานาน คุณก็ต้องเตรียมใจที่จะสูญเสียสิ่งของ ผู้คน ความสัมพันธ์ และนิสัยเก่าๆไปด้วย แต่เชื่อเถอะ คุณจะไม่สูญเสียอะไรที่ไม่เคยให้ชีวิตกับคุณ ไม่เคยทำให้คุณเป็นคนจริง ๆ ทุกการสูญเสียจะเป็นการชำระล้าง เป็นกระบวนการกำจัดสิ่งที่ไม่เหมาะสมอีกต่อไป และสิ่งที่เหลืออยู่จะเป็นสิ่งที่มั่นคงอย่างแท้จริง เป็นของคุณ และไม่มีใครสามารถทำลายมันได้ นอกจากคุณจะอนุญาต คาร์ล ยุงไม่ได้เขียนคำเหล่านี้เพื่อเอาใจใคร เขาเขียนเพื่อปลุกผู้คนให้ตื่นจากความหลงใหล และวันนี้คุณได้ทำสิ่งนั้นแล้ว คุณได้ลืมตา คุณได้เห็นความจริงแล้ว ตอนนี้อย่าหลับตาอีก อย่าแสร้งทำเป็นว่าคุณไม่เห็นสิ่งที่คุณเพิ่งเห็น อย่าทรยศตัวเองในตอนนี้ เพราะมีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครพูดออกมา แต่คุณจะเข้าใจนับจากนี้เป็นต้นไป พลังที่แท้จริงไม่ใช่การที่โลกเคารพคุณ พลังที่แท้จริงคือเมื่อคุณไม่ต้องการความเคารพนั้นอีกต่อไป หากวิดีโอนี้สั่นสะเทือนแม้แต่เส้นใยเดียวในตัวคุณ ฉันอยากให้คุณทำอะไรบางอย่าง ไม่ใช่เพื่อฉัน แต่เพื่อตัวคุณเอง เมื่อคุณมองเข้าไปในกระจกที่ไม่มีฟิลเตอร์ คุณจะเห็นไม่ใช่แค่ภาพภายนอก แต่เป็นตัวตนที่แท้จริงภายในคุณ สิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่ความแตกสลายของตัวเอง แต่เป็นโอกาสที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณไม่เคยกล้าที่จะยอมรับ เพื่อค้นพบพลังที่ซ่อนเร้นที่รอคอยที่จะลุกโชน จำไว้ว่าในการเดินทางครั้งนี้ไม่มีอะไรมีค่าไปกว่าการที่คุณไม่ทรยศตัวเอง อย่าให้สิ่งที่ไม่ได้ช่วยคุณอีกต่อไป มาฉุดรั้งคุณไว้ อย่าให้ผู้คนและความสัมพันธ์ที่ไม่คู่ควรมาเติมเต็มพื้นที่ของคุณ แต่จงยืนหยัด จงยึดครองตัวเอง จงใช้ชีวิตเพื่อตัวเองด้วยพลังและอิสรภาพทั้งหมดที่คุณสมควรได้รับ เพราะทุกการสูญเสียในการเดินทางครั้งนี้ คือการชำระล้าง คือการปลดปล่อยจากพันธนาการที่ดึงคุณออกจากตัวตนที่แท้จริงของคุณ และเมื่อคุณตระหนักถึงสิ่งนั้น เมื่อคุณรู้ว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าตัวคุณเอง คุณจะไม่ต้องขอร้องการเป็นส่วนหนึ่งอีกต่อไป คุณจะสร้างตำแหน่งของคุณในโลกนี้ โดยไม่ต้องขออนุญาต ใช้ชีวิตตามตัวตนที่แท้จริงของคุณ โดยไม่ต้องซ่อนเร้น ขอบคุณที่สละเวลา ลังแงเพื่อรู้สึกถึงทุกคำพูด และเพื่อเปิดตาเห็นในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยกล้าเผชิญหน้า ฉันหวังว่าคุณจะเดินต่อไปบนเส้นทางนี้อย่างเข้มแข็งขึ้น มั่นใจขึ้น และใช้ชีวิตอย่างจริงแท้มากขึ้น อย่าลืมว่าคุณคือคนเดียวที่มีสิทธิ์ตัดสินใจในชีวิตของคุณ และคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่โลกนี้จะมอบให้ ขอให้คุณรักษาความเชื่อมั่นในตัวเองเสมอ กล้าหาญเผชิญกับทุกความท้าทาย และก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง จงใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ มีชีวิตชีวา และอย่าสูญเสียความเป็นตัวเองไปอีกเลย ขอบคุณอีกครั้ง และฉันหวังว่าเราจะได้ร่วมเดินทางค้นพบพลังภายในด้วยกันในวิดีโอต่อๆไป